ทำความรู้จักกับโพก้าซังมาสคอตที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้ ตกคนเข้าด้อมเยอะมากๆค่ะ ความน่ารักน่าเอ็นดูไม่แพ้ใคร น้องมีที่มาจากไหนถ้าอยากรู้เดี๋ยวทิชาเล่าให้ฟังค่ะ เล่นแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ช่วงนี้น่าจะได้เห็นคลิปน้องคนนี้ผ่านกันมาอยู่บ้างนะคะ น้องเป็นมาสคอตที่ชื่อว่าโพก้าซังค่ะ เป็น character ที่สองหนุ่มเตตะวันแล้วก็นิวธิติภูมิ เขาช่วยกันออกแบบขึ้นมา โดยหน้าตาของน้องเนี่ยก็จะเป็นครึ่งหมีครึ่งปลาวาฬค่ะ โดยตัวหมีก็หมายถึงหนุ่มนิว ส่วนปลาวาฬก็หมายถึงหนุ่มเตนั่นเอง แล้วจาก character สุด cute ก็กลายมาเป็นมาสคอตสุดน่ารักค่ะ พอเปิดตัวแบบ Official คือแฟนๆเขาก็ฮือฮากันเยอะมากๆ เพราะเจ้าโพก้าซังน่ารักเกินปกแมสสุดๆ ฉุดไม่อยู่ ตกแฟนคลับเข้าด้อมกันเพียบเลยค่ะ กลายเป็นมาสคอตของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เลยก็ว่าได้ เหล่าแฟนคลับเนี่ยเขาจะเรียกน้องคนนี้ว่ายัยซังค่ะ ก็คือกลายเป็นดาราคนใหม่ของตึก จี เอ็ม เอ็ม ที วี ไปแล้ว ใครแวะไปก็อย่าลืมไปดูน้องกันนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยน่ารักขี้อ้อนพูดได้ด้วยค่ะ
เมื่อกี้บอกพ่อว่าอะไรนะ
พ่อพ่อกับป๊าป๊าหนูรักใครมากกว่ากัน
ถ้าตังสั่งใกล้ฉันมีไหม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ